สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา ดูเรื่องของการล็อกอินนะครับ แล้วก็ มีสมาชิกนะครับแจ้งเข้ามาว่า หลังจากที่ล็อกอินแล้ว อยาก จะแก้ไขตัว Slash ด้านหลังเนี่ยนะครับ ให้ไม่ต้องแสดงออกมา ตรงนี้เรามาไล่ไล่ไล่ดูนะทีละสเต็ปนะครับว่า เราจะแก้ไขตรงไหนนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง ดูก่อนนะครับว่า หลังจากที่เรากดล็อกอินนะครับ โค้ดของเราวิ่งไปที่ เพจไหนนะครับ หรือว่าฟังก์ชันไหนนะครับ ตรงนี้หลังจากล็อกอินจะมีการ redirect นะมันก็จะใช้เวลาที่สั้นนิดนึง เราจะอาจจะดูไม่ทันนะครับ มันจะ เร็วนิดนึงนะ ถ้ากรณีที่เป็น Ajax แล้วก็ทำงานเร็วนะครับ เราก็อาจจะต้อง ไล่ไป ทีละสเต็ปนะครับ เราก็มาดูว่า เมื่อเราคลิกลงไปนะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ในส่วนนี้ไม่ได้แทรกฟังก์ชันไว้ใน element เอช ที เอ็ม แอล นี้นะครับ ตัว button นี่เราไม่ได้แทรกฟังก์ชันไว้ ดังนั้น แสดงว่าจะมีการอ้างถึง ไอ ดี นะครับ btn login ซึ่ง ตัว phpcimania นะครับ จะเก็บ ชื่อไฟล์ JavaScript เป็นชื่อเดียวกันกับตัว controller นะครับ ดังนั้นเราก็เปิดไปที่ controller ของเรา แต่ controller ที่ generate ออกมานะครับ จะอยู่ในตัวโฟลเดอร์ asset แล้วก็จะอยู่ใน เจ เอส module อีกทีหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ตามชื่อโมดูลไปนะครับ ก็คือ member แล้วก็ส่วนของหน้า login นะครับ ส่วนของ login แล้วเราก็ค้นหา ไอ ดี นะครับ ที่เราต้องการดู action นะครับ ว่าตอนคลิกแล้ว พาเราไปที่ไหนนะครับ เราก็ Control F แล้วก็ค้นหานะครับ ก็จะมี ไอ ดี อยู่หลายจุดเลยนะครับ ฟังก์ชัน login ตรงนี้ อ๋อ ไม่ได้อ้างอิง ไอ ดี นะครับ ตรงนี้เรียกฟังก์ชันเลย น่าจะเป็นตัว form submit และ return function นะครับ ตรงนี้นะครับ on submit return login นะครับ เราก็มาดูว่า URL วิ่งไปที่ไหนนะครับ เป็นการทำงานผ่าน Ajax นะครับ วิ่งไปที่โมดูล member controller ชื่อว่า login แล้วก็ฟังก์ชัน process นะครับ หลังจากทำงานเรียบร้อยถ้า login สำเร็จนะครับ ก็จะมีการ redirect นะครับ ไปยัง URL ที่ค้างไว้นะครับ เราก็เปิดไปตามลิงก์เลยนะครับ application module แล้วก็เข้าไปที่ member login นะครับ ออกมาด้านนอกก่อนนะครับ application module member แล้วก็เปิดไปใน controller ที่ชื่อว่า login นะครับ ตรงนี้จะวิ่งไปที่ฟังก์ชัน process นะครับ ในฟังก์ชัน process ก็จะมีการเช็คค่าต่างๆนะครับว่า login เรียบร้อยหรือเปล่านะครับ ถ้า login เรียบร้อย ก็จะมีการ redirect นะครับ เก็บ session เก็บ session redirect ไว้นะครับ แล้วก็ echo ออกมาที่ login ตรง login นี้ก็จะ redirect ไปตาม session ตาม URL ที่เราเก็บไว้นะครับ ตรงนี้แอดมินลืมบอกไปนะครับว่าส่วนนี้เป็นล็อกอินของเวอร์ชัน example expert นะครับ ซึ่ง expert จะเป็นตัวที่ล็อกอินแบบมีระบบยืนยันผ่านอีเมลนะครับ แล้วก็เวลาลืมรหัสผ่านก็สามารถที่จะกดขอรหัสผ่านอีเมลได้นะครับ ก็จะเป็นอีกอีกหน้าคนละหน้ากับระบบล็อกอินแบบโปรเจกต์เดิมที่เป็น example project นะครับ URL ก็อาจจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ ถ้าเป็นในส่วนนี้นะครับ เราก็จะมาดูที่นี่เลย redirect URL ว่าเรารับค่าอะไรมานะครับ เราลอง refresh นะครับ ชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วกด login ตรงนี้ถ้าเรา echo นี้ตัว ajax ก็จะ error นะครับ ไม่ค้างแสดงว่าทำงานได้ เราใส่ exit เข้าไปอีกอันหนึ่ง น่าจะ redirect ไม่ได้แล้วนะ มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือเราปิดคำสั่ง redirect ไว้ก่อน เพื่อจะดูค่าที่เรา echo ออกมานะครับ ตรงนี้มาแล้วนะครับ process ดูการตอบสนองนะครับ ไม่มีข้อมูลใดๆแสดงว่าเป็นค่าว่างนะครับ อืมทำไมค่าว่างแล้วถึง redirect แล้วมี slash อ่ะเราปิดตรงนี้ไปก่อน เราลองดูในส่วนของ JavaScript แทนนะครับ เราอาจจะต้องมากันจากตรง JavaScript นะครับ console dot log ดูว่า PHP return ค่าอะไรมานะครับ ถ้าเป็นส่วนของ JavaScript เราต้อง refresh นะครับ อาจจะต้องกด Ctrl เอฟ ห้า ด้วยนะครับ ลองดูค่าที่ return กลับมานะครับ Example example expert example example expert เจ เอส เอารู้สึกว่าจะ redirect หมดเลย โอเค สองที่ไปเลยนะครับ อาจจะเข้าเงื่อนไขอื่น <coughs> อันนี้ alert แทนแล้วกัน อ๋อ ใช่ครับ ตรงนี้เป็น เป็นสองเคสนะครับ เคสที่มีการเก็บ URL ที่เราเคยเข้าไปแล้ว แล้วเราล็อกอินเสร็จเราอยากวิ่งกลับไปที่ URL เดิมครับ อีกเคสหนึ่งถ้าเราไม่ได้เก็บไว้ว่าเราต้องการ return ไปหน้าไหนนะครับ ตรงนี้ เมื่อล็อกอินเสร็จนะครับ ก็จะวิ่งไปที่หน้าหลัก site URL นะครับ ตรงนี้ก็ลอง alert site URL ดู ก็จะมีการคืนค่าตัวนี้มานะครับ ก็เป็นปัญหาในตัวฟังก์ชัน site URL นะครับว่ามีการส่งค่ามาที่เกินนะครับ ตัวนี้ก็ลองเปิดไปที่ฟังก์ชัน site URL site URL จะเป็นฟังก์ชันหลักนะครับ อยู่ในตัวโฟลเดอร์ js นะครับ asset js แล้วก็ ci utility site URL ตรงนี้นะครับ จะเป็นการ return ค่าตัวแปรเฉยๆนะครับ ก็ไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรพิเศษ ซึ่งตัวแปร site URL จะถูกแทรกไว้ในหน้า view นะครับ หน้า view ที่เป็นหน้า home page ของเราเลยนะครับ เราก็มาดูว่าที่ home page ของเรานั้นเรียกไปที่ไฟล์ view ไฟล์ไหนนะครับ Controller Dashboard Render View ตรงนี้ใช้ sb admin bs สี่ นะครับ โอเค เปิดไปที่ View ที่ชื่อว่า Template sb admin สี่ แล้วก็ Home Page View นะครับ ตัวแปร JavaScript จะถูกประกาศไว้ที่ส่วนของ head นะครับ Site URL ก็รับค่ามาจาก Site URL โดยตรงเลยนะครับ แต่ทีนี้ เพื่อให้พ่วงค่าอื่นได้นะครับ ตรงนี้แอดมินก็เลยใส่ slash ไว้นะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่า ทำไมถึงมี slash ติดมา น่าจะเป็นที่จุดนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาแก้ที่ตรง head ไปเลยนะครับ ปัญหาก็คือว่า ในหน้าอื่นๆนะครับ ที่เราเรียก site URL นะครับ แล้วก็ ถ้ามีการส่งค่าต่างๆไปด้วยอาจจะ error เราเรามาดูที่ ฟังก์ชัน site URL ก่อนว่ามีการเช็คไหมนะครับ ตรงนี้ คือไม่ได้เพิ่ม slash เข้าไปแล้วนะครับ ถ้า เกิดว่าเรา ตัดออกนะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาได้ ตัวนี้ก็มีวิธีแก้อยู่ สอง วิธีก็คือ หนึ่ง เรามาเขียนที่ปลายทางนะครับว่า ตัด ตัว slash ออกไหมนะครับ ถ้าไม่มีการส่งค่าว่าง กับ อีกอันหนึ่งก็คือตัด slash นี้ออกเลยนะครับ แต่ว่า ทุกครั้งที่มีการเรียก site URL นะครับ เราต้องไปเพิ่ม slash นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ ระบบ generate นั้นทำงานผิดพลาดได้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่ามีการเรียก site URL กี่ทีนะครับ ตรงนี้น่าจะเรียกผ่านฟังก์ชันนี้หมด site URL แบบนี้นะครับ เราต้องมาเติม slash นะครับ ถ้าเราไม่ได้ใส่ slash ไว้แต่แรก ตรงนี้แอดมินอาจจะ ปรับฟังก์ชันหลักให้นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ เราไม่ต้องยุ่งกับ template ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัว ซี ไอ utility นะครับ ก็คือการเช็คว่า ถ้าไม่มีการส่งค่า URL มานะครับ เราก็ทำการตัด slash ตัวสุดท้ายนะครับ วิธีการตัด slash ตัวสุดท้ายเราเราค้นหาใน Google ก่อนนะครับ JavaScript เช็ค last จะเป็นตัวสุดท้าย last character นะครับ ตรงนี้เราก็ดูก่อนว่า ตัว อักษรตัวสุดท้ายนั้นเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ใช้ คำสั่ง slice นะครับ ก็ต้องเช็คก่อน if นะครับ เราสไลด์ตัว URL มานะครับ เอา URL จุดสไลด์ลบหนึ่ง ถ้าสไลด์ออกมาครับตัวสุดท้ายเท่ากับ slash นะครับ เราจะต้อง ตัดออก โอเค หาคำสั่งตัดนะครับ คำสั่งในการตัด ตรงนี้ใน ลิงก์นี้ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร เราก็เปลี่ยนใหม่ remove last ตัวสุดท้ายนะครับ last character โอเค ปกติแล้วแอดมินจะจะไม่ค่อยเข้าลิงก์แรกนะครับ แต่แอดมินจะมองหา Stack Overflow นะครับ เพราะว่าจะมีคนช่วยตอบคำถามหลายคนนะครับ แล้วก็จะได้คำตอบที่ยอดนิยมมาใช้นะครับ ซึ่งดูจากตัวเลขตรงนี้ โอเค ก็ใช้วิธีนี้นะครับ หรือมีอีกวิธีคือใช้การสไลด์นะครับ ตำแหน่งตั้งแต่ศูนย์ไปจนถึงลบหนึ่งหรือตัดไปเลยนะครับ ความยาวของตัวอักษรจนไปถึงตัวสุดท้าย ถ้าเราใช้สไลด์แล้วเราอาจจะใช้อีกรอบหนึ่งก็ได้ ไหนๆตอนที่เราเช็ค if เราก็ใช้สไลด์นะ ถ้ามันใช้ได้เราก็ใช้ไปเลย โอเค การแก้ JavaScript นะครับ เราก็ต้อง refresh นะครับ ปกติแอดมินจะชอบ Control Refresh นะเพื่อเคลียร์ค่า cache นะครับ ตรงนี้ลองล็อกอินอีกรอบนะครับ จะเห็นว่า slash ด้านท้ายหายไปแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยุ่งกับตัว template ของเรานะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะมีการเรียกใช้ตัวแปร site URL ที่อื่นอีกนะครับ ตรงนี้เราก็มาป้องกันที่ส่วนของฟังก์ชันหลักที่เราเรียกใช้นะครับ ก็จะมีผลกับทุกๆที่ที่เรียกฟังก์ชันนี้นะครับ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวแอดมินจะอัพเข้าไปใน template นะครับ แล้วก็จะให้ดาวน์โหลดในเว็บกันนะครับ ตรงนี้ก็แก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เช้าๆกับการแก้ปัญหาเรื่อง slash ด้านท้ายหลังจากล็อกอินนะครับ ตรงนี้ก็สรุปแล้วก็คือเจอเจอที่ฟังก์ชันในการเรียกใช้ตัวแปรนะครับ ที่แอดมินใส่ slash ไว้ด้านหลังนะครับ เราก็มาเพิ่มการเช็คเงื่อนไขว่าถ้าตัวสุดท้ายเป็น slash นะครับ แล้วก็ไม่มีการต่อ URL ใดๆแล้วนะครับ เราก็ทำการสไลด์ออกไปนะครับ ก็ง่ายๆเท่านี้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ